อ่าถูกฮอตแล้วพี่น้องฮอตกิ้วแคม <laughs> ว่าจะได้ก็
โทษแล้ว
ซื้อมันซอย
ซื้อมันซอยเด้ อ๋อ หมดจากรถก็โดนเนาะ
เด้อลูกชายเว้ย
ฮะ
ซอยแด้ซื้อมัน บ่เขาไปซื้อมันซอยแด้ไข่ทึก
ซื้อ เออพี่น้อง บอกเขาจะไปซื้อมันช่วยได้ค่ายทึกๆว่าเด้
คิวแคม
อ่า อ่า <laughs> มามามาไปเที่ยวกิ้วแคบเดี๋ยวมีสิท้ายมันนะเบิ่งพี่น้องเอ้ย พูน ฮะ เมียก็ มื้อเช้าค่ายแพงมื้อแรงค่ายทึก เอาไปไล่บ่ได้แล้วรถจักรนะ
อันนี้น่ะสามารถสินั่นน่ะ
ฮะ
อันนี้สองพันละสิบห้า
อันนี้นะสามมัดสิบพัน
อันนี้ก็สามารถสิบพัน
อ่าพี่น้องดิ
ตัวใหญ่หัน ใช่ธุรกิจเด้อ ใส่แต่แล้วอ่ะ
กอดเถื่อเบิ่งก่อน
สิบห้าพัน
อันนี้นะสิบห้าพัน
เออเออสองพันละลูกสิบห้า
เออสามพันละรุดทันสิบห้า
เออเอาส่งเตียวละสามสิบ
<laughs> อย่างน้อยก่อนห้ามผู้ที่ซื้อก่อนเดี๋ยวเขาจะเอามาหำลังคน อ่าพูน ผู้ที่ซื้อมานำลังคนน่ะ
ซอยเด้อ มันซอยเด้อไข่เด้
ไข่เลไข่เล อ่าพี่น้องตอนนี้พวกเขามาฮอตตลาดกิ้วแคม เออ ตลาดกิ้วแคมเป็นตลาดที่ว่าค่ายมันไล่ที่สุดอยู่เมืองเพียงเลยแหละพี่น้อง โอ้ อ่าถูกผู้ได้บ่เคยมาตลาดกิ้วแคมนี่บางคนที่ถามว่าอ่าสร้างตังขึ้นมาปีได้เดี๋ยวมึงสิซอกเบิ่งเด้อ เห็นบ่พี่น้อง ค่ายยังเด้อ มันนี้แม่เท้าค่ายยังมันนี่มีแม่เท้า อ๋อแม่เท้าค่ายนี้ ค่ายเพื่อค่ายมัน อ่า สบายดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ นี่ตลาดกิ้วแคมมาสร้างขึ้นในปีได้เนี่ยมันยังจะให้เบิ่ง นี่ สองพันเจ็ด ถ่ายวิดีโอเด้อเด้อถ่ายได้อยู่ที่ ฮะอ่า พี่น้องเขาว่าจะได้ช่องมันเจ็ดนะ นะ ภาษามงว่าจะได้ฮะ ช่องมันเจ็ดนะ ว่าจะได้ก็
อ๋อผาชา
อ๋อภาษา อ๋อภาษาอ๋ออ๋ออ๋อมันช่องเนาะ อ๋อภาษา เอ๊ะช่องมันเจ็ดอ๋อภาษานี่มันว่า แต่รัฐคิวแคมนี่สร้างตังขึ้นในปีสองพันเจ็ดมันได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันอยู่ท้ายวิดีโอพี่น้อง อ่า เพิ่นค่ายเนี่ยได้เฮ้อ มาแว่ซื่อๆ <laughs> เอาว่าจับนี่ไอ้เด้อ เออเอาสบายดีพี่น้องเออสบายดีพี่น้องปองฝ่ายเบิร์ดทุกทุกคนนอนที่ติดตามอ่าบุญยูในช่อง YouTube มื้อนี้อ่าบุญยูพอดีอันน่ะขี่รถฮะถ่ายโฮมให้จากบ้านเด้ <laughs> เออถ่ายโฮมงามนะ เออพอดีบุญยูพอดีอ่าขี่รถมาอันนั้นมา มาสิไปอันบุญกองเขาแล้วก็มาแวะตลาดกิ้วแคมนี้เสนเห็นเพิ่นค่ายมันค่ายยังก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งนะเบิ่งอีกต่อ ฮะ มา ฮะ เอาไปบ่ได้ยามันเละ ยามันเละ <laughs> เออนี่แม่เฒ่า นี่พ่อผู้นี้น่ะร้อยห้าปีนี่ ว่าอายุร้อยห้าปีนี่ที่นั้นตามเพิ่นบอก มื้อนี้แม่เฒ่าค่ายยังมื้อนี้น่ะ ค่ายกล้วยกับมังหุ่งกับมังทั่วเออ ค่ายอ้อยเด้ อันนี้ โตเนี่ยเป็นโตนี่นี่น่ะ โตโตเท่าไหร่ โตสองห้า <laughs> ลำสองห้าพัน จื้อเท่าไดบ่ จื้อเท่าไดบ่ บ่ได้เนี่ย ปิด เอาเอาแว่นเอาแว่นออก เอาแว่นออกได้อยู่เนาะแน่จื้อว่าตานี่น่ะเห็นตาจื้อว่า จื้อแล้วเนี่ยบัดนี้น่ะ เห็นตาเราจื้อได้เห็นบ่ เออ เออบ่เป็นยังบ่เป็นยัง
เป็นยังแล้วรู้ไปเลยถ่ายส่งถ่ายเชื่อเลย เป็นผู้เรา
เออ เออ บัดนี้จื้อลูกเราบ่บัดเนี่ย จื้อแล้วเนาะเออมื้อหน้าสิมาแวะลิ้นน้ำ สิไปบุญก่อนเด้อ เออสิบุญของเขาก่อน เพิ่นว่าเอาอันนี้ชะตาเราบ่ฮู้อันนี้เพิ่นว่า <laughs> บ่ท่านซื้ออันมันแก้วจากมัดนึงไป อ้าวก็ซื้อไปกินเนาะ ชากตาไป พ่อหน่อยนี่นะเสียบอ่ะ มัดห้าพัน อ่ะมัดเดียวพอ <laughs> เออ มัดนี่นะเสียบซะมัดเรานี่มา
อันนี้หันงาม อันนี้มาจากขัน
ห้าพัน เอาเดียวพอแล้วไปบัดนั้นก็ไปซื้อมากลับมาก่อน อ่ะ เอาบ่มีเงินเถอะ <laughs> ลุดเลยก็ได้ป่ะ หลุดห้าพัน <laughs> นี่นอกได้ป่ะอันนี้ซื้อไล่เขาจะเอาบุกิน บางคน เออบางคนใกล้วันนี้ว่าบางคนใกล้วันนี้ว่าซื้อมาเพื่อเด้อซื้อมาเพื่อแท้ไปสิเด้ ตลาดกิวแคม ไอ้บ่ไล่ไล่ไล่ อ๋อ เอาไป เอาขอบใจพี่น้องครับ เดี๋ยวเดินทางต่อก่อน
เอาได้
ได้แต่มันห้าพันกิบ
นี่ลักไป
ลานไป หมอเมียงลานไป หมอนึงสลีตีเนอะ <laughs> อันนี้หมอนึงยังเนี่ย หมอนึงเขาเออ เท่าไรเนี่ย ล้านสี่ อ่า
มันก็เจ้าเนาะ เขาเจ้าเขาอยู่ต้มน้ำต้มยังก็ได้
ล้านสี่ หนึ่งสลีเนาะ
สาลีนี่มันก็ได้ผมจักก็ใส่ อันนี้สี่เสียน อันนี้ อ๋อห้าร้อยงามนี่จักฟันแล้ว เป็นโลนี่
ไอ้ชื่อไอ้เนี่ยไอ้ปึ้งเนี่ย บ่ ไอ้ไอ้ปึ้งวะ พูดได้เออ
อันนี้สิบห้าโลเฮ็ดคุณเฮ็ดงาน โอเคสบาย งานเอง
ไปพ่อ จะไปแล้ว เดินทางต่อกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ลานซี่มันนะปัดโท อ่ะพอขึ้นเลยก็ได้ ไปพี่น้องเดินทางต่อพูดไปทางเขา อ่ะขอบใจขอบใจเดี๋ยวผมโยซีขับรถก่อน เออตัวนี้ตัวน้อย
แม่แม่
<laughs>
ตัวล่อๆตัวแม่แม่
เอออันนี้ตัวล่อๆอันนี้ตัว
แม่แม่
<laughs> เอาไปอยู่เดินทาง